ซื้อเลขนี่ผมซื้อนี่ซื้อบ่หลายดอก แต่ว่า สุดหนึ่งซื้อเบิดหกสิบกว่าบาทเนี่ย ซื้อซื้อเบิดหกสิบกว่าบาทได้เงินหมื่นกว่าบาท
ถือกจ้อย
เลขสามตัว
ถือเลขสามตัว
ลงทุนหกสิบน่ะ
ครับหกสิบแปดบาท
อืม
ป้า
ได้เงินนั้น หมื่น
มาหาอันมาอยู่เฮียนย่ามใด
แต่ว่าคันมาอยู่เฮือนนี่ฝันเรื่อย
ให้รถ
ฝันดีเรื่อยอยู่หรอกครับให้เรื่อยอยู่หรอกครับเออบอกตามความจริงบ่ได้
จ้า
ครับ
ตัวกันดอก
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ บ่ได้ยกย่อพอปั่นนั่งเลย
เนี่ยสามงวดต่อมานี่มันเอาบ่ได้นี่แหม่เพิ่นให้ตลอด
ผมฝันมาสองสามงวดนี่ฝันถึงตลอดผมมันเศร้าเอาน้ำบ่ได้เออ
ครับ
อืม
นี่ทะเบียนรถนี่ผมปลดออกนี่นี่เห็นบ่
อืม
ไอ้หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ นี่ศูนย์ศูนย์ออกศูนย์ศูนย์นี่
อืม
ผู้นี้บ่มาก
เออ
เออผมเป็นว่าผมไปซื้อแต่สี่หนึ่งศูนย์
อืม
ศูนย์ลงท้ายกันอีกตัวหนึ่งก็คือได้
ครับ
เป๊ะๆว่าแต่
จ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าคัน
หนึ่งแปด
ต้องการหนังไปใช้ในงานนะครับครับมา
ครับ
มันเบิ่งสิเป็นเลขห้าคือตัวว่า
ติดต่อน้ำผมนี่แหละครับ หนังก็
เห็นบ่เมื่อนั้นมันแดง
บอกง่ายๆก็ใช้ผมโล่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันแดง
ออกจากโล่งก็แม่นผมรอดครับ
มันให้สามตัวใช่ไหมเขียนว่าคักๆ
เรื่อง
อืม
ก็ซื้อ
ราคานี่แล้วแต่ในหนังใหม่หนัง
ก็
แปดหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เก่าบ่
มันจะ
หรือจังใด
แปดเนาะ
มีหนังกลางแล้วก็
เห็นบ่
หนังตึกเขาเอิ้นนะครับหนังตึกกับหนังทั่วไปคือหนังหนังเคยดังในยุค
มันจะบ่ให้เมาซะบ่
แปดศูนย์เก้าศูนย์หนัง
ก็เรียกตัว
อ๋อ
อ่าโจวันฟ้าอย่างนี้นะครับ
จ้า
หนังในยุคนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็สิเป็นหนังใหม่ๆนะครับ
เออว่าเสียมาสมมติ
หนังสัปเหร่อหนังนี่แหละคือที่หยดนี่แหละจังซี่แหละครับ
ครับ
อืม
อืม
เออออกลงมาผมกะไปซื้อลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
มาฉายนะไปต้อนรับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
อืม
ตามราคาก็คุยกันนะครับ เออหนังก็ตามหนังใหม่หนังเก่าแหละครับเออก็เบิ่งพี่น้องคือเก่าหนังใหม่ก็ไปใช้อะไรคือเก่าล่ะคัน
เอง
ค่ะ
ครับ
เออคันคุยถือกันนะครับ
อืม
ได้กันก็ไปใช้ได้คือเก่าครับ
งานบุญงานบวชงาน
กูงานเลย
หยังไปหมด
วัดแต่ว่าจ้าง
อืม
ครับ
พอได้ค่าน้ำมันก็เอา
แล้วก็มีเครื่องเสียงให้เช่านำบ่
ครับ เครื่องเสียงนี่ไปเปิดให้เลยครับเออสิว่าให้เช่ากับแม่นแต่ว่าผมจะไปคุ้มให้เลย
แต่ว่าเฮาไป
อืม
เออ
พุ่มควบคุมเสียงให้
ครับบอกง่ายๆก็ให้เช่าละครับ
ครับ
จ้า
อืม ไปคุ้มให้ครับ
อ
อืม
หนังก็
ืม
คุยกันเองได้ครับบ่บ่บ่ยากเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
หนังสือปากกาดำ
แล้วบัดนี้อยากถาม อ่าเฒ่าแก่นี่ล่ะมาอยู่นี่โดนเราไปครับนี่
มาอยู่นี่ ก็ตามมาอยู่เลยนี่ มันสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับสิบกว่าปี
ครับ
สิบเอ็ดสิบสองปี
แต่ว่า
อืม
บ้านนี้ เพิ่งย้ายออกมาอยู่บ้านนี่แหละบ้านหลังนี้ก็คือ
ครับ
ประมาณสัก บ่ทันถึงปีหรอกย้ายออกมาอยู่เลยจังซี่ล่ะแต่ก่อนอยู่ในเมืองอยู่ในอุดร
ครับ
จ้า
ครับผม
ครับ เที่ยวไปเที่ยวมาทำงานในอุดร
บ้านหลังนี้มัน
พอดี
อืม
หมานเนาะ
เศร้าเช่าบ้านก็เลยออกมาอยู่นี่นะครับมาอยู่เฮือนเจ้าของเลยนะครับ
ครับ อืม มาอยู่นี่ก็คือได้ยินข่าวว่าโชคลาภคือฝันดีฝันเข่าอยู่เรื่อยอยู่ว่างสิบ่
โชคหมาน
โทษถือเรื่อยอยู่เลยครับช่วง
ครับ
ครับถือเรื่อยอยู่แต่ว่ามันแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเงินซื้อบ่ค่อยมีนะ
ครับ
เงินซื้อบ่ค่อยมีมันที่มันซื้อเท่าละหน่อย
อืม
ครับ
ถือถือเท่าละหน่อยแต่ว่าบ่บ่บ่ได้บอกผู้ใดนะครับ
จ้ะ
ครับ
บ่ได้บอกไป
ได้เลขเฮาทุนหน่อยเฮางบหน่อย
อืม
ครับ
ก็ได้ได้น้อย
ครับแต่
อืม
ได้มากับแปะเฮียนแปะซ่านนี่ล่ะ
ว่าหัน เรื่อยอยู่ดอกผมก็ฝันฝันแม่นเรื่อยอยู่เออ
ครับ อืม
ค่ะ
มาอยู่ใหม่เป็นยังบอกตัวนี้ บอกสามเที่ย
อืม
คือจังแต่ก่อนนี่
ตรงๆ
งวดสิบห้าสมัยนั้นงวดสิบห้านั้น
ตอนมาขึ้นเฮียน
ออกไปแล้วผมซื้อบ่ทัน
ครับ
งวดที่เธอสองงวดต่อมาผมมาซื้อจังได้อีกคือเก่างวดต่อกันสิบห้าคือเก่า
ออกสิบห้าอีก
ครับ
ครับสิบห้าคือเก่า
อือ
โอ้
จนได้
อืม
อืม
ได้หลายปานใด
ครับ โอ้ยสุดนั้นได้
ครั้งนั้น
ได้
เงิน
ได้หมื่นกว่าบาทบ่ได้หลายดอก
ครับ
อืม
ซื้อตามอัตภาพซ้ำมีแหละครับ
ก็หลายสำหรับเฮา
แล้วซื้อว่าเป็น
ผมก็ซื้อบ่เป็นนะครับ
ล่ะเนาะ
แล้วซื้อว่าเป็น
ครับ
ก็ ซื้อเลขนี่ผมซื้อนี่ซื้อบ่หลายดอกแต่ว่า สุดหนึ่งซื้อเบิดหกสิบกว่าบาทเนี่ย ซื้อซื้อเบิดหกสิบกว่าบาทได้เงินหมื่นกว่าบาท
ถูกจ้อย
เลขสามตัว
ถือเลขสามตัว
ลงทุนหกสิบน่ะ
ครับหกสิบแปดบาท
อืม
ป้า
ได้เงินนั้น หมื่นสอง
อื
ครับ
มดวงเนาะ
ครับ
แต่ว่ามาหาอันมาอยู่เฮียนย่ามใด
แต่ว่าคันมาอยู่เฮือนนี่ฝันเรื่อย
ให้รถ
ฝันดีเรื่อยอยู่หรอกครับให้เรื่อยอยู่หรอกครับเออบอกตามความจริงว่าได้
จ้า
ครับ
ตัวกันดอก
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ บ่ได้ยกย่อปอปั่นยังเลย
เนี่ยสามงวดต่อมานี่มันเอาบ่ได้นี่แหม่เพิ่นให้ตลอด
อืม
ผมฝันมาสองสามงวดนี่ฝันถึงตลอดผมมันเศร้าเอาน้ำบ่ได้เออ
ครับ
อืม
นี่ทะเบียนรถนี่ผมปลดออกนี่นี่เห็นบ่
อืม
ไอ้หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ นี่ศูนย์ศูนย์ออกศูนย์ศูนย์นี่
อืม
ผู้นี้บ่มัก
เออ
เออผมเป็นว่าผมไปซื้อแต่สี่หนึ่งศูนย์
อืม
ศูนย์ลงท้ายกันอีกตัวหนึ่งก็คือได้
ครับ
เป๊ะๆว่าเจ้าออกถือรถติ
จ้า
อืม
ว่าจะออกออกเลยบัดนี้ออกทั้ง
แต่ละครั้งถือหมด
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ
เอามาหันน่ะ
จ้า
เก้าหกสองอีกสองหกน่ะ
อืม
ออกมือมือเดียวกันทั้งไตทั้งเทิงเลยนี่
เอาไว้ก่อนครับเพิ่น
นี่
โชค
ครับ
นี่ล่ะ
ให้ลาภเก็บไว้
อืม
นี่บอกตามความจริงเลยเนี่ยทะเบียน
ก่อน
ครับ
ยังถอดออกว่าผมเฮ็ดทะเบียนใหม่เสียเอานำทะเบียนใหม่เขามาเนี่ย
ว่าจะซองก่อน
ครับ
ถ้านำทะเบียนใหม่เขามานี่สิโทรบอกสิออกอีกอยู่นี่เบิ่งส่งนี่
เออ
มันหมาน
เอาบาดนี้คือได้ยินข่าวว่าได้มาจังใดก็เลขงวดนี้
เลขว่านี่
ครับ
เขาฝันเพื่อนผัวเขาตาย
ครับ
เออ ผัวในเฟซนี่แหละผัวเขาตาย
ครับ
มันเขาเคยถือถือเรื่อยนะเขาถือตลอดเลยบอกยังไง
ครับ
ถือ คันแม่บ่ถือลูกเขาก็ถือ จังสีหน้ามันเขาก็เลยสุดนี่เขาฝันอีก
ครับ
เขาลงมาเนี่ย เขามาบอกผมนี่แหละ
ครับ
ว่าให้ซื้อมันเป็นบ้านเลขที่เขา
อื
เออ
อืม
ม
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นี่แหละ หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะโต๊ดเอานะครับสามตัวนี่แหละ
อืม ครับ
บอกตัวเดียวนี่แหละไม่มีตัวอื่นหรอก
หนึ่งสี่เกตข้าเจ้านี่แม่นอยู่ตลอด
อืม
แม่นตลอด
แม่นบ่ โอ้
แม่นตลอดเลย
แสดงว่ามันสิบ่ออกสิซะบ่ล่ะหึ
คิดว่าสิออกเลย
อืม
คือของเขาอยู่
เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันทั้งเฟซทั้งไลน์แม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
อยู่ทั้งบ้านเก่าพุ่นละเขามันบอก
ข้าเจ้าก็ส่งมาให้ตลอด
บอกตลอดแต่ว่าผมมันบ่ค่อยซื้อ
บอกตลอด
อื
บ่ค่อยซื้อ
เออ
ม
เออบ่ค่อยซื้อหลายเพราะว่าเงินบ่ค่อยมีนะบอก
ค่ะ
ครับ
ง่าย
อืม โอ้เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือ
มาที่แล้วว่าได้ซื้อจักบาท
เฒ่าแก่บริการหนังนะครับ ยศฟิล์มนะครับ ฝันเด็ดฝันดีได้เลขมาอยู่ตลอด งวดนี้ได้เลขจากเพื่อน ที่หูคนหูจักกันมันบ่ครับ
ครับคนหูจักกัน
ส่งมาให้แล้ว
ส่งมาให้แล้ว
โอ้เขียนเขียน
เขาเจ้าถือประจำแม่นบ่จ้ะ
ถือประจำ
ถือประจำ
เอาใส่อันนั้นให้นะ
เขียนเลยโชคดีเลยพี่น้องเฮ้าบ้าน โชคดีมาก
ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลจัน
เม็ดเดียวเลย
ๆอืมเม็ดเดียว
สามตัวเม็ดเดียว
ครับ
ตัดเอาอันนั้นเอาอยู่ในนี่ละติ
ครับ
เดี๋ยวสิตัดให้พี่น้องเลยเออนี่ละตัวเดียวโคโลนี่ละมันเจ๋งนะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับ เอาผู้ใดพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจอยากจะ อ่าได้ หนังไป เขาเอินยังก็ไป
งาน
ไปสายเอ่อฉลองในงาน
ในงาน
อืม
อ่า
อืม
สลองในงานก็
นะครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรมีพร้อม ลงให้นะครับ ติดต่อมานะครับ เลขแม่นพร้อมอยู่นี่นะครับ ของเรานี่
ยศนี่สอข้อสลาเนาะ
ครับ
ยศฟิล์ม
ครับ
ยศฟิล์มนะครับ
ฟิล์มนี่
อ่า ล่อลิงไม่หันอากาศเอ้ยล่อลิงไม่กระลั่นหม้อมาน้ำหลังครับ
คือการแต่ละ
บ่
ครับ
สองผัวเมียนี่
โอ้
อืม
โอ้ฟิล์มเอามา
อ่าพี่น้องเตรียมจดเบอร์โทรไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เบอร์โทร
ได้แนวทางตัวเลขเด็ดๆแล้ว
ครับศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ครับ หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
สามหกสามเจ็ด
สามหก สามเจ็ด
ครับ
อยากถามแนวทางตัวเลขก็ถามได้เนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเน้นตัวใดสองตัว เน้น
ตัด
สองตัวนี่ผม
ตัด
ผมบอกผมบอกสามตัวเลย
สามตัวเลยเนาะ
ครับสามตัวเลยให้
หมุน
เอาตัด
กลับเอาใ
เอาโลด
ตัด
ห้หมุนเอาคันตัดสองตัวกับตัด
อืม
เจ็ดสี่หรือหนึ่งสี่หรือ
โอ้ปากกาแดงมาเนี่ย
เจ็ดสี่สี่เจ็ดไปสั่นนะครับแ
อืม ครับผม
เอา
ต่ว่าผมบอกสามตัวเลย
โอ้เสียดายเนี่ยเอาโอเค
หนึ่งสี่เจ็ด ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลสามตัวเม็ดเดียว ขันแม่นมักขันแม่นซื้อก็สิซื้อหนึ่งสี่นี่เดี๋ยวติ
ครับหนึ่งสี่เพราะว่ามันมันตรงกับพ่อซอเกิดนั่นมันนะ
มักหนึ่งสี่เนาะ โอ้จ้ะ
อืม
แต่ว่าคันเลขสามตัวที่ผมว่านั่นก็คือนั่นแหละ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หมุนเอาเลยนะครับ
อันหนึ่ง หมุนเลยหมุนหกประตูเลยอ่ะขอบคุณเฒ่าแก่หลายๆนะครับ
อ่า
ที่มาให้แนวทางตัวเลข
ว่าแต่มา
ครับ
ถือว่างวดแรกแหกหมานเด้อให้มันหมานน้ำกันนะครับ
เบิ่งมันเป็นจังซี่ล่ะ
ครับให้โชคดีทุกคนนะครับเด้อ
นี่ต้นเก่าอยู่
ครับผมขอบคุณคร
ครับเออให้โชคให้หมานครับผมครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
ครับ
ขอบ